ตอนเดินจากตอนที่แล้ว ฉันรู้จักแกมาแล้วนะเพื่อนแล้วทำไมแกตามฉันมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันไม่รู้
ว่ายังไม่อยากกลับเลยอะพี่โจ อยู่เที่ยวต่อ
เพราะอยู่ดีเออโอย ฉันเป็นอะไรเนี่ย พออยู่ดีฉันก็มาที่นี่เลย เออหวังว่านายคงไม่ต่อยฉันนะ
ลงเนี่ย ว่าก็
เออ
คงจะไม่ค่อยได้เจอพี่อะ
ไม่ฉันจะต่อยนายเหมือนเดิม
ก็ดีสิ พี่จะได้
อืมเออ เพื่อนนายเป็นไร
แต่
อืมเดี๋ยว
มีแฟนแล้วนะคะ
โอเคภารกิจสำเร็จ
ตามหา
อีกครั้งแล้ว
แล้วนะ
โอ้ไอ้ฉันเป็นไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวซ้ำเอ้ย ฉันต้องทำการกำจัดให้ครบ โอเคภารกิจสำเร็จแล้ว นายไม่รู้สึกดีแน่กับการฆ่าคนเนี่ย นายยิบตัวตายได้เลย เออ ถ้านายมาตบฉันจริงๆนะ นี่นี่นี่ นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนแล้ว โมไหมวะมูชินเดอยู่ นั่นนี่ ว่า เออ ไม่ ฉันก็จะตาย แต่ฉันจะไม่ตายอย่างสูญเปล่า แกไม่มีสิทธิ์มายิงหุ่นยนต์ฉันได้หรอก แกเตรียมตัวตายได้เลย ฮะตอนนี้ฉันได้ปืนมาแล้ว ฉันจะไปฆ่าคนต่อ พวกเราไม่ยอมหรอกนะ พวกเราจะไม่ยอมให้แกไปฆ่าคน ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ผีสิงเอ้ย มองหน้ามา เงียบเงียบ แล้วตู้ปิดอะไรด้วย แล้วไอ้ห้องนี้มันออกไงเนี่ย อ๋อใช่แต่ก่อนที่ฉันจะออกไป ฉันต้องไปหาอะไรซ่อมตัวเองก่อน ไปละบาย บาย เออฉันควรฉันควรไปละ งั้นบาย โอ โอเคฉันไปหาอะไรซ่อมมาแล้ว แล้วตอนนี้ฉันก็เพิ่งเอาตาเลเซอร์ฉันกำจัดซากศพแล้วก็ปืนของฉันไปด้วยมันทำไม แล้วอันดับแรก ฉันต้องหาทางออกให้ได้ ฉันต้องหาทางออกให้ได้ เฮ้ยไปละวาย โอ้ฉันอยู่ที่สระที่ตะกี้แล้วเนี่ย และชุดฉันก็เปลี่ยนไปด้วย รู้สึกเหมือนฉันดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นแล้ว อืม ฉันนี่มันแปลกๆงั้น เออฉันก็จะควรเดินต่อไปนะ โอ้ฉันกลับมาแล้ว แล้วฉัน เออ ฉันออกข้างนอกได้แล้ว เย่ ฉันคิดว่าฉันควรจะไปแล้วนะ ฉันต้องไปหาคนเพิ่ม แล้วฉันเห็นเขาอยู่ข้างหน้าด้วย ฉันกำลังแค้นให้เพื่อนของฉันที่ตายไป จากฝีมือแก ไอ้หุ่นยนต์ไร้ ประโยชน์เอ้ย ฉันไม่แคร์ฉันจะเดินมาหานายด้วย อืม นายไม่กล้าเดินมาหาฉันแน่นอนฉันมี อาร์ พี จี ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรให้ดูว่าฉันกล้าเดินไปหานายไหม เฮ้ยเดี๋ยวมา ยิงตุ้ม เย้ชนะแล้ว เย้ วู้ แกสมควรตายไปแล้วนะไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องเอ้ย โอ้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 ย เออ ระบาดเจ็บอีกแล้วเหรอ หมอครับ จบ